สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสวัสดี FC ทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่เบิ่งกองพรยายเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มป้าโพดว่าดำแฮงพี่น้องเอ้ย ดำแท้ดำว่าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สิมานั่งแบบสองสามคนนี่บ่แขกนะ แขกนะสามคนหรือสอง สองคนจ้า แขกนั่งรอ รอเตรียมเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ สองคนนั่งรอพี่น้องเอ๋ย เพิ่นนั่งหลิ้นพี่น้อง เพิ่นนั่งหลิ้นนั่งหัวเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นมันพี่น้องเอ้ย เฮือนข้างๆ นี่เพิ่นปั่นมันเนาะ ผู้สวนก็สวน โอ้ คือพ่งไก่แท้ปู่ เนาะ เออ แบบนี้เนาะ ปั่นนี่เนาะ
แบบนี้ซ่า
ซ่าบ่
มันบ่มีกระดาน แบบมีกระดาน เอาเทกระดาน
เออ
นี่ก่อนลงมา
หักจากมุ่นเนาะ ยังหลายบ่มันน่ะ
ก็อย่างมันเกินหัวบ่ได้ผล
เออ
บ่ได้ผลนั่นเลย
โอ้ โอ้ย ซ่าอีหลีแหละแบบนี้นะ เนาะ เออ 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 โอ้ พ่งไปไกลอีหลี วิธีปั่นมันพี่น้องเอ้ย ขุดมาแล้วก็ปั่น แม่น้องแก้มบุ๋มบ่มีแนวปั่นก็ผักเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ได้ซื้อเนาะ เฮาหากะปลูก ปีตะมิด ได้บ่ ติดอยู่ ติดอยู่บ่หรือบ่ติด โทรศัพท์จังแล้วตาย
โทรศัพท์มันหล่น
เออ มันอยากหมุนเนาะ มันแนวใดวะ มันหมุนกับมันโพ่งไกลเนาะ ที่ปั่นมันพี่น้องเอ้ย ยังจักสอบ ยังสอบเดียวนี่ ก็ไวเติบเลย ยืน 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 อย่าไป ยืน ยืนอยู่นี่ ได้แล้ว มาแม่ยอง ยอง ตามได้แล้ว วิธีปั่นมันเด้อจ้าพี่น้อง เฮือนข้างๆ แม่น้องแก้มบุ๋มเขาเจ้าปั่นมัน แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าแนวปั่นมันสิมีสองสามแบบบ่ หรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาบ่เคยปั่นจักเทื่อ เฮามีแต่ผักเอา มันเมื่อแล้ว ผู้ส่วนกับส่วนพี่น้องเอ้ย
เล่นที่กูเล่น
พอดีเนาะสัมผักเนาะแบบนี้นะ
ค่อยกิ๊กผ่านมามันบางโพด
เออ
ผ่านมันตอนนี้
พอดีอันนี้
แล้ว
โอ้โอ้โอ้สิเหียเลยดอกปูโยเนาะ เออมันค่าของแม่จังบ่มน
อ่ะ
อย่างพี่น้องกับน้องกับสาวพรเด้อพี่น้องเด้ อย่างมาแต่เบิ่งเขาเจ้าปั่นมันปลาลุงเลย
แล้วว่าไม่ใช่บุรี
บ่จ้า ไปบุญบ้านโพนกับมาแล้ว เว้าแบบเว่าบ่ได้พี่น้องได้แต่ใบมัมมัมมัม
หลังคนสูงเนาะ
เขามาละเมิดอึคือเลยจ้า ย้องไปใส่เลย
เห็นละปิงมากินแน่วะ
สาวพร ใบเด้อพี่น้อง เว่าบ่รู้เรื่อง สิให้บอกเลขอยู่เขียนเลขให้เราสินะ ลืมสั่ง
เอาเพื่อนบ่เป็น
พี่น้องคลิปนี้เฮาสิได้อำลาพาจากกันเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายดี